น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส Voice คัดสรรปลาน้ำจืดคุณภาพสูง ผลิตด้วยกรรมวิธีที่สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล มั่นใจได้ว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอม น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส Voice ขวดละ 49 บาท พิเศษ 3 ขวด 120 บาท เก็บได้ 1-2 ปี ไม่ต้องแช่เย็น ผสมรสชาติแห่งประชาธิปไตย กลมกล่อมแซ่บนัวในทุกๆเมนูของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
กลับมาในช่วงนี้นะครับไปดูประเด็นนี้กันหน่อยนะฮะเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะเมื่อวานนี้นะฮะเป็น Talk of the Town เลยนะกรณีที่ทางคุณสุชาติตันเจริญนะซึ่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ตอนนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ
อืม ครับ อืม
ฮะ
เขามีการตั้งกระทู้ถามสดนะทางรัฐมนตรี
ครับใช่
แล้วปรากฏว่าทาง กระทรวงการคลังนะ
ไม่ เขา
คือตอนแรกก็ถามนายกก่อนใช่ไหมนายกมาถึงไปถึงคุณอาคม
ถามนายกก่อน คุณอาคมก็ไม่มา
คุณอาคมไปถึงคุณสันติ
คุณสันติก็ไม่มา
สุดท้ายก็ไม่มีใครมานะฮะคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากทางก้าวไกลเนี่ยเป็นคนถาม
สรุปไม่มีใครมา อืม
อืม
ใช่ไหม
นะฮะแล้วทีนี้คุณสุชาติก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเนี่ยฝากคุณนิพนธ์บุญญามณีนะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่มาจากประชาธิปัตย์เนี่ยคือเมื่อวานคุณนิพนธ์อยู่ในสภาด้วยไปบอกทางนายกหน่อยนะฮะเพราะว่าเนี่ยนะฮะคือสสเขาตั้งกระทู้ถามอย่างเงี้ยก็อะไรนะคือสั่งการอย่าสั่งการแบบทหาร
อืม ใช่ฮะ นะ นะ แกบอกว่ามันมีหน้าที่ตามกฎหมายที่นายกมีหน้าที่ต้องเข้ามาตอบแต่ถ้าตัวไม่ตอบก็ต้องมอบหมายคนอื่นมาตอบแต่แกบอกว่าอย่าใช้วิธีแบบทหารมอบหมายงานให้รัฐมนตรีเพราะการสั่งเฉยๆไม่ถามว่าใครตอบได้หรือไม่
ก็ใช่ไง
พร้อมหรือไม่ในการมาตอบกระทู้สดจะทำให้รัฐมนตรีไม่มาชี้แจงกระทู้สดในสภาและอ้างว่าติดภารกิจเสมอคือแกเดือดอะพี่เมื่อวานอะนะคือเห็นแล้วแบบเฮ้ย คุณสุชาตินี่แบบสองดอกนะ
ครับ
รอบที่แล้วนี่มีวิพากษ์วิจารณ์คุณเข้าใจว่าเป็นคุณอนุพงศ์ไปรอบแล้ว
ครับ
รอบนี้เล่นนายกเลย
อืม
นะฮะแต่ว่าล่าสุดเห็นพลเอกประยุทธ์ก็พูดนะในประเด็นนี้นะฮะ
อืม
บอกว่าตนเนี่ยก็เน้นย้ำไปทุกครั้งนะฮะเมื่อวานหลังสอบถามไปก็ได้ทราบว่ารัฐมนตรีไม่ได้ไปตอบจริงก็คือรัฐมนตรีคลังนะฮะที่มอบหมายภารกิจไปติดภารกิจและ เมื่อมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยไปตอบรัฐมนตรีช่วยก็ติดพันในงานของคณะกรรมาธิการอยู่ในเวลานั้นซึ่งได้แจ้งขอเลื่อนเวลาในการตอบกระทู้ไปจึงทำให้เกิดช่องว่าง
อืม อ่า
นะฮะแล้วก็เห็นนายกบอกว่าอะไรนะฮะขอให้เข้าใจ
โห
เหตุผลใช่ไหมฮะ
อ่า
ว่านายกเนี่ยสามารถมอบหมายให้ผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงไปตอบแทนได้นะเพราะตัวนายกเองก็ตอบได้เฉพาะกรอบกว้าง
นะเพราะ
ไม่แต่เขาไม่เข้าใจเหรอ
อ้าว
ๆเขา
ว่าเรื่อง
เฮ้ยชิบ
เป็นหัวหน้า
เอ้า
หายแล้ว
ทีมเศรษฐกิจไหม
<laughs>
เฮ้ยแล้วบอกคุณตอบได้แค่กว้างๆหรือแนวทางในการปฏิบัติแต่ละเรื่องของรายละเอียดก็เป็นของเรื่องที่แต่ละกระทรวงรู้อันนี้เห็นด้วยแต่ประเด็นคือเขาจะถามคือคุณถึงเรื่องของแพง
คือ แล้วนี่นะ คุณก็ควรจะไปยืนอยู่ด้วยถ้าคุณตอบไม่ได้คุณก็ไปให้กำลังใจลูกน้องตัวเองดีวะไม่
เออ ใช่ไหม
เออ
เข้าใจว่ะแล้วนี่ยังเด้งเชือกต่ออีกนะ
เออ บอกว่า
การมอบหมายให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องไปชี้แจงแทนเป็นไปตามระเบียบกฎหมายของสภานั้นเด้งไม่ไหวก็อ้างกฎหมายใช่ไหม
ฮะ
และยืนยันว่าให้เกียรติสภาเสมอนี่คือการให้เกียรติเหรอ
อืม
นะครับไม่มีปัญหาก็ทราบว่าเมื่อวานเป็นกระทู้เร่งด่วน3กระทู้แล้วนี่จริงๆผมก็อยากจะรู้นะว่านี่หรือเปล่าที่ทำให้เราต้องคุยกันเมื่อกี้ว่าถึงสุดท้ายก็คงจะต้องมอบหมายเลขาของสภาความ
เออ
สมช
มั่นคงไปเพราะว่าอะไรนี่นะคนเรานะ สั่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังยังบอกติดภารกิจ
ครับ
นะครับส่งมอบหมายรัฐมนตรีช่วยไปตอบรัฐมนตรีช่วยก็ติดพันงานคือเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นนายกสั่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังไม่ได้เว้ยประเทศนี้
ไม่เขาประเด็นคืออย่างนี้พี่เขาอยู่ในกรรมาธิการหรือเปล่าผมว่าคุณสุชาติเก็ต
อืม
คือมอบหมายแล้วคนไม่ปฏิเสธคนอย่างแก เก็ตไหมแต่ไปไม่ได้ไง
เออเออ
ก็เลยสุดท้ายก็เลยไม่ไปซะเลย
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเรื่องมันใหญ่ที่สุดนะคือผมว่างานนี้ไม่ใช่แค่ประยุทธ์หรอกทุกคนในแก๊งนั้นนะผิดหมดอะ
แล้วมันก็กลับมาเสียตัวนายกเองใช่ไหม อืม
เออ
เดี๋ยวนะมันมีอะไรสำคัญกว่าการที่รัฐสภาเขาถามคุณเหรอ
อืม
ครับ
คุณจะอยู่กรรมาธิการอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องหยุดก่อนดิ
ตามหลักการมันเป็นอย่างนั้นอืม
คือคุณสุชาติเนี่ย
คือกรรมาธิการมันจะใหญ่กว่าสภาใหญ่ได้ไงอ่ะ
ใช่ คุณสุชาติเนี่ยย้ำแล้วว่าได้บอกทางครม.ไปแล้วนะว่าพุธกับพฤหัสเนี่ยขอให้ทำตัวให้ว่างไว้หน่อยนะหรือว่ามอบหมายคนมาตอบคำถามทางสสหน่อยนะครับก็มีการตั้งกระทู้ถามสด
นะ วิเคราะห์กันต่อเนี่ยคุณพ่อมดดำนี้จะไปพรรคไหนเนี่ยรอบหน้า
นี่ผมชอบมากมีบางสื่อมาถามเอ๊ะนะเพราะว่าคุณสุชาติเนี่ยพลังประชารัฐนะ
ใช่ไหม ใช่
ฮะแต่ว่าผมว่า
แต่ผม
แต่ผมก็เคยได้ยินแกพูดว่าจะเป็นพลังประชารัฐแค่วาระเดียว
ด้วย อ๋อเหรอฮะ
จะเป็นแค่รอบเดียว
นี่น่าสนใจนะ
เคลียร์เรื่องเสร็จก็น่าจะไปอ่ะ
อ่า
แต่ทีนี้คุณน่าจะรู้ดีกว่าผมไหมฮะคุณสีมดดำไหมฮะ
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมไม่กล้าไปถามเรื่องพ่อเขา <laughs> เดี๋ยวเขาด่าเอา
แต่ทีนี้ คือเรื่องนี้เนี่ยนะโอเคคุณประยุทธ์ผิดแน่ๆหมายว่าคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าคุณประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ตอบด้วยนะว่าจะมีมาตรการอะไรยังไงนะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็เห็นว่าอาการเด้งเชือกสุดท้ายคือทุกอย่างโยนไปที่สมชไว้
อ่า
คือต่อไปผมจะได้ไม่ต้องเรียกใครไงผมก็เรียกสมชอย่างเดียวเพราะว่าเลขาสมชนั้นว่างสำหรับผมเสมอไง
นะ ฮะ
นะ เออ
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอประเทศชาติ
นะ เออก็ประเทศชาติเป็นอย่างนี้มา8 ปีอะพี่ถ้ามันดีกว่านี้มันคงเจริญไปแล้วอะ
ครับ
คือผมจะบอกตรงๆนะสำหรับคนซึ่งเชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
อืม
คือพวกคุณฮะ พวกคุณอย่าได้แปลกใจแล้วทำไมก้าวไกลเขาถึงได้คะแนนจากคนรุ่นใหม่ตลอดเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาก็ทำหน้าที่ปกติของเขาอะ
อืม ครับ
อืม
ส่วนในพรรคอื่นเนี่ยนะครับก็คิดเอาเองอะว่าทำไมคุณไม่เป็นประเด็นอะคือคุณก็ถามคำถามง่ายๆแบบเนี้ยถามตรงไปตรงมาเนี่ย
เออ
อืม
แต่นี่มันอีกอย่างนะผมคิดว่าเรื่องใหญ่อีกอย่างนึงก็คือว่าพรรคเพื่อไทยเองอะส่วนหนึ่งอะนะครับมันก็เป็นอะไรอะเป็นปัญหาของพรรคเขาเพราะว่าเขาไม่มี
อืม
สสบัญชีรายชื่อเข้ามาเลยถูกไหมครับการไม่มีสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมันก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะทำงานในส่วนของพื้นที่ของ
อืมอืม
เราเรื่องของพื้นที่เป็นหลัก
เขาเกิน
ครับ
มากกว่า
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ไอ้เนี่ยคนที่จะมาทำสสบัญชีรายชื่อที่จะถามคำถามภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชัด
อืม
ถูกไหมก็คือคำถามเป็นคำถามง่ายมากอ่ะ
เออ
ถูกป่ะก็คือจะถามได้คำถามแบบ
นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะคุณพิ
นี้ไหม
อืม
พาก็แค่ถามเรื่องว่าข้าวของแพงคุณจะแก้ปัญหาไง
ถ้าตอบมันก็ถูก
ครับแต่ปกติแล้วการตั้งกระทู้ถามสดเนี่ยนายกไม่เคยมาตอบเลยไหม
แล้วพูดตรงนะ ถ้านายกไม่มีปัญญาตอบเนี่ยนะบอกว่ารู้แต่กว้างๆไม่รู้ในรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าคุณไปกระโดดน้ำได้แล้วนะ คืออย่างน้อยคุณทำงานคุณต้องมีวิสัยทัศน์บ้างคุณต้องมีความรู้บ้างอยู่มา8
ฮะฮะ
ปีอะ
ไม่แล้ว
แรกๆเข้าใจได้ถ้าไม่รู้แต่ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ดีคุณรู้จักใช้คนรู้จักการสกรีนข้อมูลหาข้อมูลต่างๆคุณจะกลายเป็นคนมี vision
ครับ
ใช่ไหมแล้วคุณจะมองไปข้างหน้าคุณสามารถจะประมวลข้อมูลได้อย่างดีและตอบได้อย่างเป็นระบบ
ฮะ
แต่ประเด็นคือ ก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมผลงานตัวเองยังลืมเลย
แต่ว่า
ครับ
ผลงานตัวเองยังไม่รู้เลยคืออะไรชอบบอกอยากรู้ก็ไปหาดิอะไรอย่างเงี้ย
Google ก็มีแม่แล้วก็เนี่ยฮะยังให้ใช้ลิกไนท์อะไรอยู่เลยไหม
แต่ผมบอกตรงนะว่ารอบนี้ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์รู้ว่าผิด เพราะดูท่าทีในการตอบเนี่ยผมเชื่อว่า
อ่า อ่า
ตอบ พูดได้ประมาณเนี้ยคือรู้ว่าผิดจริง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าไม่คือยอมรับอ่ะนี่คือแบบ
คือ
แกเคย
เสียงอ่อย
นี่
ยอมรับอะไรที่ไหนพี่แก
มาก
เออ
ผมเชื่อว่ารู้
เคยยอมรับไหม
ไม่
ว่าผิดแต่ก็พยายามดิ้นเฉยๆ
ใช่ใช่ คือถ้าเป็นคนปกติตอบอย่างเงี้ยคือไม่ยอมรับผิดนะแต่ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์ตอบอย่างเงี้ยอาจจะเฮ้ยเฮ้ยกูผิดว่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ยอมรับผิดเนี่ยต้องด่ากลับ
เออใช่ใช่โวยวายเลยลมเสียใช่ไหม
หรือว่าต้องโวยวายต้องพยายามเบี่ยงประเด็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมคิดว่าแกทำได้เท่านี้
ครับ นี่แหละนี่เป็นวิธีการ
ชายชาติประยุทธ์ทำได้เท่านี้อย่าไปถึงอาชีพอื่นเขาก็เศร้าไง
นะ ทำได้เท่านี้แล้วมันเศร้านะฮะ เป็นทำไมนายกไทยทำได้เท่านี้เนี่ย
ก็เศร้าไงเศร้าแต่ผมคิดว่างานนี้แกพลาดจริง
อืม
แกไม่คิดว่าลูกน้องจะทำอย่างเงี้ยแก
แต่ถามจริงเหรอพี่แกสนป่ะผมว่าไม่สนว่ะ
ครับ
หลังจากนี้ไม่สนใช่แต่ไอ้รอบนี้รู้ว่าผิดรู้ว่าผิด
ไม่แคร์
อ่าคือครั้งหน้าสั่งการแล้วคืออาจจะต้องสั่งการเป็นนักการเมืองมากขึ้นคือไปตามงานด้วยไม่สั่งแล้วก็เสร็จไปตัว
นะพยายาม ผมคิดว่า
ใช่ไหม
ทอดๆถูกไหมอืม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าพลาดอีกก็สะบัดโกรธทำเป็นหงุดหงิดอะไร
อ่
ก็
ของ
า
คงอย่างนั้นนะไปแต่รอบนี้ผมคิดว่า
แกตามสไตล์นั้นแหละ รู้ตัวอะไรใช่ไหม
รู้ตัว <laughs> รู้ตัวอยู่
นะ
นะฮะ
นะครับดูอาการแล้วน่าจะรู้ตัวแต่ทีนี้รู้ตัวสองคือธนกรยังไม่ออก
ครับ
นะ
<laughs> เอาจากเรื่องของพลเอกประยุทธ์นะมาเรื่องอาจารย์ชัชชาติหน่อย
พอเถอะ มากลับมาเรื่องอะไรที่มันดู
นะ 7
อ๋อประกาศใช่ไหม
สบายใจหน่อย
ครับ7ที่ที่ให้มีการใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีที่ไหนบ้างนะฮะที่แรกนะเราพูดไปแล้วคือลานคนเมืองนะฮะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตรงเสาชิงช้านะ
ที่ไหนบ้าง ครับ
วัน
เขต
อันเก่า
นี้ประเดิมเลยมั้งใช่ไหมฮะ
พระนคร
ใช่วันนี้ก็
ใช่ประเดิมเลยแล้วก็เห็นบอกคิวเอียดเลยมั้งนะฮะมีคนไปใช้เต็มอ่ะหมายถึงว่าหลังจากเนี้ย
ประเดิมเลย ก็น่าจะทุกวันนะฮะต้อง <laughs> ก็เกรงใจวัดสุทัศน์วัดเทพธิดาวัดลาดนาดานิดนึงนะฮะ
<laughs>
นะ
ครับ
น้องๆนะฮะ 4 ทุ่มเลิกนะจ๊ะ
ครับนะ
ก็มีที่อื่นอีกนะครับมีศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็อะไรอ่ะ
มีที่สาธารณะใต้สะพานรัชวิภา
ครับ ครับ
ใกล้ซอยวิภาวดี36ในเขตจตุจักรในแถวบ้านผมนะ
ครับ
แล้วก็มีลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนงเขตพระโขนงศูนย์กีฬา
อืม
อ่า
เฉลิมพระเกียรติ72ปี
ครับ
เขตมินบุรีนะฮะศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุ
ครับ
และสวนมณฑลพิรมนะครับเขตตลิ่งชัน
อ่าก็มีฝั่งธนไป3ที่
โอ้โหไม่มีอะไรให้บางนาเลยนะ
แต่ให้สังเกต
ที่พระโขนงเคยไปไหม
บางนาไง
สำนักงานเขตพระโขนงอาจารย์เคยไปปะ
เคยไปที่
แล้วมันใหญ่มันลานจอดรถมันใหญ่มากเลยเหรอ
บ้านเก่าผมอยู่ซอยตรงข้ามอ่ะ
เออไม่ลานจอดรถข้างหน้าสำนักงานใหญ่เหรอ
อ้าว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่น่าจะได้ประมาณกี่คนได้ประมาณ
ก็หลายร้อยอยู่ก็ที่จอดรถอ่ะ
คร่าวๆหลายร้อยหลายร้อย
อืม
คือสำนักงานเขตพระโขนงมันจะแบบเก่าๆคลาสสิกอ่ะอารมณ์คล้ายๆโรงเรียนอ่ะเป็นตัว
ครับครับ อ่า
อืม
L อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
มีลานใหญ่ข้างหน้าก็พอสำหรับกิจกรรมเล็กไง
อ่า
อืม
เดี๋ยวนะครับขอโทษนะนี่ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ชัชชาตินะไอตอนม็อบดาวกระจายอ่ะ
อ่า
เขาบางคนก็ประมาณนั้นเขาไปได้ทุกที่ไง
อ่
อืม
แต่ว่าไอ้พระโขนงนี่ควรไปใช้กันนะฮะเพราะว่ามันลงรถไฟฟ้าอ่อนนุชก็เดิน
า ฮะ
อ๋อแล้วเดินไปเลย
นิดเดียว ถูกไหม
อ๋อก็ไม่ไกลบ้านจันพิษเดี๋ยวผม
ไม่ไกลไม่ไกล
ก็ถามหาบางนา
ซอย 80ซอยเท่าไหร่อ่ะ50เลยมานี้เนี่ยใกล้ๆโลตัสอ่ะ
อ่า อ่า
ลงตรงนั้นอ่ะ
ผมว่าอาจารย์ชาติประกาศจุดนี้เผื่ออาจารย์พิษเข้าไปจัดชุมนุมไง
นึกออก
โอ้ถ้างั้น
<laughs> อำนวยความสะดวก
ถ้างั้นก็ต้องเอาสำนักงานเขตบางนาด้วยนะฮะเพราะว่าจะไปยากหน่อยอ่ะ
ครับ ใกล้มากกว่า
นะ
ไม่แต่ว่าประเด็นคือแกจะค่อนข้างระมัดระวังเพราะว่าที่ประกาศทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ในหน่วย
อืม
การดูแลของกทมเอง
ราชการของที่แกดูแล
อ่า
แกไม่ได้ประกาศอยู่ดีๆก็ไปประกาศ บางเขาเรียกอะไรนะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่า
อ่า
ก็คงเป็นอะไรซึ่ง ม็อบต่างๆหรือไม่ใช่ม็อบเพราะมันเป็นกิจกรรมได้ทุกรูปแบบที่อาจารย์เขา
อืม
ครับ
ย้ำเนี่ยก็คงต้องรู้ว่าจะทำอะไรยังไงเพราะว่า
นะ แกก็
เรื่องของเรื่องตัวอย่างเช่
อืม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 
นนะครับ ยังไงเด็กๆอ่ะ
ครับ
หรือทุกคนอ่ะมันก็ต้องไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
ถูกป่ะแต่อาจจะไม่ได้ไปทำอะไรมากอาจจะเดินผ่านแล้วก็มาตรงนี้แทนถูกไหมครับเพราะว่าถ้าทำตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนวันเนี้ยเหมือนวันเนี้ยเออ อืม
อืม
ครับแล้วก็ ไอ้ลานคนเมืองเนี่ยนะครับมันทำกิจกรรมทางการเมืองมาโดยตลอดมันก็มีหลายพรรคซึ่งไปปิด
ปราศัยหาเสียง
อ่า
ปราศัยปิดที่นี่อยู่แล้วฉะนั้นอย่ามาบอกว่าแบบโอ้ยนี่แบบไปเป็นการแบบเอาพื้นที่ราชการไปใช้คุณใช้มาก่อนแล้วคุณให้พรรคการเมืองไปใช้ด้วยซ้ำ
ใช่ไหมเออ ครับ เออ เอาจริง นี่อาจารย์พรรคไทยรักษาชาตินี่ก็ไปปราศัยที่นี่ที่สุดท้ายนะก่อนโดนยุบ
เหรอ
ที่ลานคนเมืองเนี่ยนะฮะ
แล้วเป็นไงบ้างครับในฐานะศิษย์เก่าเคยใช้พื้นที่ดีไหม
ผมว่าก็
อาหารอร่อย
ฮะก็ดีฮะผมก็ไป
โอ้โหคาเฟ่เต็มแถวนั้น
นะผมไปกินอะไรนะอาจารย์ตามสั่งหรือว่าข้าวต้มผมกินข้าวต้มมั้งนะ
ข้าวต้มเป็ด
แถวนั้นมีร้านข้าวต้ม
ข้าวต้มเป็ด
ในซอยอ่ะเตี๋ย
มีร้านพวกนี้
ใช่ไหมฮะ
อ้วนนั่นแหละอาจารย์ชัชชาติก็ทาน
นะฮะ
นะ
แถวนั้นก็มีพวกข้าวหน้าเป็ดอร่อย
อืม
นะฮะ
นะครับข้าว
อ่า
นะแล้วก็มีหลักเกณฑ์นะครับไม่ใช่ว่านึกจะไปใช้ก็ไปใช้นะฮะ
หมูแดงอะไรพวกนี้ นิโกยวน
ครับ
มีหลักเกณฑ์นิดหน่อยคือขอให้จัดแจ้งการใช้สถานที่ต่อสำนักงานเขต
ครับ
ครับ
ก่อนการจัดไม่น้อยกว่า24ชั่วโมง
ครับ
ง่ายคือบอกล่วงหน้าเขานิดนึงนะฮะเพื่อ
อืม
คือบอกนะให้แน่นึกออกป่ะไม่
ที่ทางสำนัก
อืม
มันตัวกฎหมาย
เขาจะได้อำนวยความสะดวกไงใช่ไหมเดี๋ยวอ้างไม่มี
ใช่คือไม่ใช่ว่ามาขออนุญาตเขาบอกว่าให้มาบอก
ส้วมไม่มีอะไรเข้า
ให้มา
เพราะว่า
สุขา
บอก
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเถียงกัน
อ่า ครับ
ว่าเป็นการขอไม่การแจ้งหรือขออนุญาต
อืม
ครับ
ตำรวจเนี่ยชอบไปเนียนใช้ สิ่งนี้เป็นการขออนุญาต
คำว่าขออนุญาตซึ่งไม่ใช่จริงมันแค่บอก
อ่า
ใช่ไหม
แจ้งใช่ไหมแจ้งให้ทราบ
นะ
เป็นการแจ้ง
แล้วนะฮะ
นะ
เพื่ออำนวยความสะดวกซึ่งมันเป็นไป
นี่ไง
อืม
ตามหลักกฎหมายของ
ซึ่งแกบอกว่าเนี้ยก็ให้แจ้งโดยตรงต่อสำนักงานเขตแจ้งทางโทรสารก็ได้และโทรศัพท์ประสานงานเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับถ้าใช้พื้นที่แจ้งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลก็ได้นะครับ
กฎหมายเดิมเขา ครับ
ครับ
แล้วก็ในกรณีที่ไม่สามารถแจ้งใช้สถานที่เพื่อจัดชุมนุมสาธารณะได้ภายในกำหนดเวลาตามข้อ 2.1 คือ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ให้ผู้ชุมนุมแจ้งสถานที่ที่จะใช้เนี่ยต่อสำนักงานเขตพื้นที่เลย
ครับ
นะ
นะครับ
แล้วก็ขอให้ดูแลทรัพย์สินราชการนะครับไม่ให้เสียหายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ช่วยกันดูแลนะครับ
นะ
อืมนะฮะ
นะ
ก็เห็นบอกว่าจะเป็นการนำร่องก่อน1 เดือนนะฮะอาจารย์ชัชชาติบอกว่าจะเป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ในการใช้พื้นที่หรือไม่นะฮะผมเชื่อว่า7พื้นที่นี้คงนำร่องก่อนไหมอาจารย์เดี๋ยวอาจจะมีอีกไหมเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่สาธารณะเยอะมากนะ
แกบอกนี่ไง แกบอกนำร่องประมาณเดือนหนึ่ง
ก็เดี๋ยวก็มีสวนลง
ใช่ไหมฮะ
นะ
สวนลุมสวนจตุจักรอะไรก็มีได้
เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวก็
เยอะ
ที่สามารถจุคนได้เยอะกว่านี้
มานะ
ใช่
ถูกไหมเยอะ
นะ
แต่ว่ามันข้อดีก็คือว่ามันจะไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องว่าไปปิดการจราจรไง
กว่าที่สำนักงานเขตพระโขนง
อะไรประมาณนี้
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายในส่วน
ใช่ไหม
รถมันจะติดข้างนอกยังไงเนี่ยหลายที่ตรงนั้นมันจะมีรถ
นะฮะ
สาธารณะไป
อ่า
นะแกก็บอกว่าเนี่ยประกาศเนี่ยเป็นประกาศแรกของกทมผู้ชุมนุมต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ
แต่อันนี้สำคัญ
โดยที่กทมเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้แต่มาตรการด้านความมั่นคงตำรวจจะเข้ามาดูแลและผู้ชุมนุมก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
คืออธิบายง่ายๆนะฮะพื้นที่อาจารย์ชัชชาติเขาในฐานะผู้ว่ากทมหรือกทมเนี่ยเขาให้เปิดโอกาสให้คุณใช้พื้นที่
อืม ครับ
ในการแสดงออกเรื่องเสรีภาพ
พอเมื่อก่อนเนี่ยคุณ
แต่เสรีภาพมันต้องมาด้วยความรับผิดชอบของคุณพูดง่ายๆนะครับกฎหมายทุกอย่างยังใช้เหมือนเดิมยกเว้นข้อตุกติกต่างๆที่พวกคุณเคยโดนมาในช่วงการ
อืม
มันก็จะหายไปเยอะ
ขอพื้นที่ นะครับมันไม่เหมือนมหาลัยที่ผมจบมานะอันนั้นมัน
อืม
มีอยู่พื้นที่หนึ่งเพราะมันเกิดจากไอ้ free speech เนี่ย
อ่า
อันนั้นเนี่ยมันมีวงเล็กๆแล้วมันเขียนไว้เลยนะว่าภายใต้พื้นที่เนี้ย
อ๋อ
ทำอะไรก็ได้
คุณไม่ขึ้นต่ออำนาจของรัฐไหนในโลก
อ๋อเหรอฮะ
ฉะนั้นคุณสามารถไปยืนตรงนั้นแล้วพูดอะไรก็ได้
เหมือนให้ไฮพาร์คเงี้ยเหรอ
อะไรก็ได้มันมีวงของมันแต่นี่ไม่ใช่นะนี่กรุงเทพนะ
นะ
อ่า
นี่กรุงเทพนะกรุงเทพทำนี้ไม่ได้นะ
ไม่แต่ไฮปาร์คที่ว่าในชีวิตคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดไงคุณก้าวออกมาปั๊บคุณก็โดน
<laughs> ครับ
ใช่
คุณกลับมาสู่โลกความจริงนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้ก็หมายความว่าทุกคนก็ต้องฝึกการใช้เสรีภาพ
อ่
นะ
แล้วก็
า
กฎหมายฟ้องทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับกทมหมายความว่าที่จะสปีชของคุณเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านั่นเกี่ยวกับคุณต้องไปสู้กันเอง
ครับครับครับ
นะ
นะครับก็ปรึกษาทนายด่างไปนะครับแต่ว่ามีพื้นที่ให้คุณชุมนุมและ
นะฮะแต่ว่า
เออเออ
พื้นที่การชุมนุมการใช้เสรีภาพเนี่ยมันทำได้หลายแบบคุณจะ
ครับ
นะฮะ
สร้างสรรค์
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าให้โจทย์แจ้งก่อน
อืม อืม
นะอาจารย์ชัชชาติก็บอกว่ามีหลายคนนะฮะมาบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับแต่ส่วนตัวเชื่อว่าประชาชนคือเจ้าของพื้นที่กทม
นะครับ ครับ
อืมครับ
หากจัดพื้นที่ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ในการแสดงออกก็ถือเป็นเรื่องดีลดการลงไปใช้พื้นที่บนถนนได้การจัดการดูแลนะครับมีเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนด้วยว่าให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
ครับ
และต้องไม่เป็นละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
นะฮะ
นะฮะครับ
เห็นยกตัวอย่างใช่ไหมฮะการชุมนุมที่ลานคนเมืองวันนี้เนี่ยนะฮะหารือแล้วใช้พื้นที่ประมาณ 60% อีก 40% เนี่ยนะฮะเป็นที่ที่ให้คนอาจจะออกกำลังกายนะปกติทุกเย็นก็จะมีคนไปออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยนะฮะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นอะไรแบบนี้
อืม อืม ใช่ไหม นะ
ผมก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นห่วงนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย นะครับไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าพูดตรงๆสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติทำเนี่ย
ครับ
มันไม่นำไปสู่การชุมนุมใหญ่
ใช่
เพราะพื้นที่มันไม่พอสำหรับการชุมนุมใหญ่
ครับ
นะครับและการชุมนุมใหญ่เช่นพื้นที่สนามหลวงพื้นที่ถนนราชดำเนินพื้นที่หน้าพารากอนอะไรพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในส่วนนี้นะครับแล้วการชุมนุมในพื้นที่เล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกไปสู่การชุมนุมใหญ่มันอาจจะจบในพื้นที่นั้นก็ได้
ครับ
นึกออกไหมคือมันได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรกันแล้วก็พูดคุยกันเสร็จมันไม่ได้นำไปสู่ความรุนแรงเสมอไปผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะนำไปสู่สิ่งนั้น
นะ ไม่แต่ถามจริงอะพี่ บ้านเราผมยังไม่ค่อยเห็นผู้ชุมนุมมันไปสู่ความรุนแรงนะส่วนใหญ่รัฐเนี่ยแหละ
<laughs> เริ่มก่อน
แต่สิ่ง
จะพาเราไปอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> นะ
ที่ต้องระวังก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในตอนจบเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพบว่าความรุนแรงในการชุมนุมเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มาจากการสลายการชุมนุมแบบประกาศและเป็นระบบ
มันเป็นเรื่องของการไล่จับที่หลังใช่ไหม
มันหนึ่งมันเป็นเรื่องของจังหวะ
อืม
ที่พอเลิกปุ๊บเนี่ยเขาไล่เก็บคุณตอนหลังอะ
อืม
ถูกไหมเขามีจังหวะแถม
อ่า
อืม
จากคฟ.
อ่า
กับสองก็คือการใช้จังหวะทางกฎหมายที่ไปเล่นงานย้อนหลังคือเขาปล่อยให้คุณพูดให้หมดอ่ะเพราะเขาจะได้นับกระทงคุณได้
อืม อ่า
ดังนั้นก็ยังย้ำนะครับว่าเสรีภาพเนี่ยพื้นที่มีแล้วแต่
ครับ
นะ
ว่าการใช้เสรีภาพก็ยังต้อง มีความรับผิดชอบและขณะเดียวกันก็รู้กันอยู่ว่ากฎหมายเนี่ยมันอาจจะ ยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยกันได้อยู่
ฮะ
นะครับ
นะฮะผมขอตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะเนี่ยน่าสนใจมากนะฮะเนชั่นออนไลน์ใช่ไหมฮะ
อ่า
รายงานบอกว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมฮะ
ครับ
พลเอกคงชีพตันตราวานิชนะฮะเปิดเผยว่ามีแนวคิดจะเปิดพื้นที่ของกระทรวงกลาโหมให้
ครับ
เฮ้ย
กลุ่มผู้เห็นต่าง
อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนึ่ง
ได้เข้ามาพูดคุยกัน
นี่หนึ่งฮะหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันี่ฮะ
คือพ จะก๊อปปี้ทุกอย่างที่ชัชชาติทำนะ
ก็ดีไงฮะ
อาจารย์
ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองพี่กล้าไปเหรอ
โดยเชิญมาที่กระทรวงฮะ
ไปถึงปั๊บ
เด็กมันจะไปอ่ะ
โดยเชิญมาที่กระทรวง
ไม่ใช่ถ้าเกิดพื้นที่ในอะไรเขาบอกอะไรพื้นที่
หรือชวนพี่ไปอย่างเงี้ย
ไม่โดยจะเชิญมาที่กระทรวงฮะแล้ว
อะไร
ฮะไปเชิญที่กระทรวงกลาโหมฮะ
ก็บอกว่า
ไอ้พื้นที่กระทรวงนั้นไม่เท่าไหร่หรอกทำได้
อ่า
ไม่เขาบอกว่าให้คนเห็นต่างมาพูดคุยกันเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน
นะครับ อ๋อไม่เกี่ยว
อ่า
ความหมายไม่ใช่คุณมาประท้วงโดยใช้พื้นที่กลาโหมนะ
อ่าอ่า
ให้มานั่งคุยกันหน่อย
รู้ว่าตัวกูเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งพวกมึงเพราะฉะนั้นพวกมึงมานั่งคุยกับกู
เฮ้ยเข้ามาดีมันเข้ามาดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่โดนทุบโต๊ะไม่โดนถุงก็โดนรัฐประหารแล้วครับ
เออ
ใครจะกล้าไปพี่
นะฮะ โอ
แห
นะ
้
มผมก็ตกใจตอนแรกนึกว่าเขาจะเปิดลาบ11แล้วไปชุมนุม เพราะเด็กมันเคยไปไงโอ้ไปเแงวเงวอยู่หน้าลาบ11
กลัวไม่ได้ออกกันดิ อ๋อ
เนี่ย
ไง
ไม่ถ้า
หากมีโอกาสได้พูดคุยกันมีความเข้าใจกันแล้วทุกอย่างน่าจะได้ดีเพราะต่างคนเป็นคนไทยด้วยกันทำไม8
นะฮะ
ปีแล้วคุณไม่คิดเงี้ยฮะ
ไม่ใช่คุณก็ปล่อยเขาพูดไปอ่ะแล้วคุณก็เล่นเขาอ่ะแล้วคุณก็ไม่ลงสักทีไง
อืม เออ
ใช่ไหมก็โอเคนะครับสนุกสนานกันไปอ่ะ
ครับต้องมีแซม
เนี่ยบอกให้เนี่ย
อาจารย์
หน่อย
มีอะไร
ชัชชาตินี่
ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทัพสามารถสอบถามหรือชี้แนะได้ ชี้แนะกองทัพก็บอกแล้วให้ออกจากการเมืองนี้พูดมา8
เออ ครับ
ปีแหก
นะฮะ
เขาอาจจะไม่ออกเดี๋ยวเขาอาจจะ
ปากฉี่กันหมดแล้ว
ใช่
ซื้อ KFC เลี้ยงคุณอะไรอย่างเงี้ยตาม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สไตล์เขา
เนี่ยก็เซตแรกเลยเนี่ยนะ
อ๋อ
ฮะวิโรจน์อารีกับพิชพงษ์สวัสดิ์เนี่ยผมว่าไปก่อนเลยนะฮะ
นะฮะ
วิโรจน์
ถุงด
กระทรวง
อารีดีกว่า
ำควับไปเลย
กลาโหมนะ เตรียมกำลังพลไว้เรียบร้อย
อันนี้วิโรจน์อารีเนี่ยจะต่อจาก
ปรับทัศนคติหน่อย
ศาลรัชดาวิโรจน์อารีก็จะนำทางเดิน
ไปกระทรวง
ราช11
ไปกระทรวง
กลาโหม
เลยใช่ไหมอยู่ในเส้นบ้านผมเลยนะทั้งสองที่
กลาโหมต่อ
โอ้โหนี่กะจะไป
วิโรจน์อารีนี่มันจริงจังจริงๆ
แม่
ครบทุกองค์กรเลยนะ
อ่ะ จริงๆอาจารย์ชัชชาติก็ยังไม่จบนะฮะนอกจากประกาศพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับยังตามไปถึงป่าช้าวัดดอน
ฮะอ้าว อ๋องานนี้ใช่ไหม
อันนี้คือไม่อะไรเลยไม่กลัวอะไรเลยนะครับป่าช้าวัดดอนก็จะไป
ไหนฮะ ดนตรี
เออ
ทำดนตรีในสวนอันนี้จะเป็นเพลงแนวไหนเนี่ยที่อยากรู้อาจารย์ชัชชาตินะอาจารย์ชัชชาติบอกได้ไหมว่าเป็นเพลงแนวแบบ
ในสวนเหรอ นะ อืม
Twilight Zone แบบว่า
อ่า
นะ
<laughs> นะแต่ว่าน่าสนใจมากนะแต่ว่าเขาบอกว่าวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
26 มิถุนายนนะฮะงานที่ว่านี้นะฮะศูนย์สุขภาพแต้จิ๋วนะฮะป่าช้าวัดดอนเขตสาทรนะฮะอยู่ใจกลางเมืองเลยจากรถไฟฟ้ามองไปก็เห็นนะใช่ไหมฮะ
อ่า อืม ครับ นี่ ไม่
อืม
จาก BTS อะนะฮะแต่ว่าแล้วคุณชัชชาติบอกด้วยว่าตนจะไปฟังด้วยนะฮะพื้นที่ก็
แน่ใจไม่เคยไป ครับอ๋อผมเคยผ่านน่ากลัวดีมาก่อนนะครับเขาบอกว่าพื้นที่เยอะเดินทางสะดวกนะครับมีลู่วิ่งในป่าช้าอันนี้ก็ นะฮะจุดขายใหม่นะครับธีมปาร์คใหม่
มันเป็นพื้นที่เอกชนซึ่งมันเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นตัวอย่างที่ดีในการนำพื้นที่มาแชร์
ครับ ครับ คือ
และแบ่งปันกันคือแกไม่ได้อยู่ดีๆบ้าๆบออยากให้เราไปทำอะไรกันในป่าช้านะ
อ่าอ่า
ความหมายคือมันถูกแปลงให้มันกลายเป็นพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ คือ ในวงการวิ่งของอาจารย์ชัชชาติซึ่งแกเตรียมมา3 ปีเนี่ย
อ่าอ่า
ใช่ไหมแกไปวิ่งที่นี่ผมจำได้ว่า
อ่า
แทบจะจุดก่อนสุดท้ายที่หาเสียงอ่ะแกไปถึงตรงนี้มาแล้ว
อืม อ่า
แล้วมันก็จะมีกลุ่มคนอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็บอกว่าอาจารย์ชัชชาติบอกว่าเนี่ยมีคำถามว่าความเป็นป่าช้าน่ากลัวไหมปัจจุบันนี้ป่าช้าวัดดอนไม่มีอะไรแล้วนะครับปรับปรุงทัศนียภาพเหมือนอยู่ฮ่องกง
ครับ
นะครับแม้มีหลุมใหญ่ที่เป็นหลุมศพไร้ญาติแต่ประดับไฟสวยงามมีเก๋งจีนมีเทพเจ้า
อืม
<coughs> ไต่เสียฮุกโจ้อะไรนะฮุกโจ้นะครับไม่น่ากลัวแต่ถ้าเดินไปไกลๆก็ไม่แน่นะครับคืออย่างนี้
นะ <laughs> มียอด
ประวัติมันอยู่อย่างนี้ประวัติมันอยู่อย่างนี้คือสุสานเนี้ยนะครับ
อ่ะ
ยังไงฮะ
มันมีความพิเศษ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งขอมาใช้เพื่อคนจีนที่ไร้ญาติ
อ่า
อืม
อันนี้มันคือมายาคติใหญ่ของไทยที่เชื่อว่าทุกคนเสื่อผืนหมอนใบแล้วจะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
รวยในประเทศไทย
อ่า
แต่ในอดีตในชุมชนจีนเนี่ยเขาก็เจอคนจีนซึ่งเสียชีวิตโดยที่ไม่มีญาติและเสื่อผืนหมอนใบสุดท้ายเสื่อก็ไม่เหลือ
ไม่มีทรัพย์สินด้วยใช่ไหม
อืม
หมอนก็เอาไปไม่ได้
หมอนก็ไม่เหลือแล้วก็เสียชีวิต
อ่
อืม
เขาบอกว่าคนจีนอันนี้มาจากบทความของอาจารย์ของคุณธีรพัฒน์เจริญสุขนะเขาเขียนไว้ว่ามันเหมือนกับในหมู่คนจีนเขาพูดถึง3กลุ่มใหญ่
า อ่าครับครับ อ่า
หนึ่งก็คือย้ายมาแล้วรุ่งเรืองสองก็คือย้ายมาแล้วก็รุ่งเรืองหรือกลับไปอยู่ที่บ้าน
อืม ที่เมืองจีน
ที่เมืองจีนกับ3ก็คือตายแบบไร้ญาติฉะนั้น
ตายที่ไทยแบบโอ้ย
สุสานเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของคนจีนในสังคมไทยเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับทีนี้ก็จะเห็นเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ผมอยากเสนออาจารย์ชาติอีกเรื่องก็คือว่า น่าจะจัดเทศกาลหนังผีเป็นแบบ
เฮ้ย
เออหนัง
เป็นเนี่ย
คนหัวลุกอย่างนี้เหรอ
กลางแปลงนี้ใช่ไหม
หนังกลางแปลงนะครับ
ครับแล้วก็จะมีเพื่อนมาดูเต็มเลยอ่ะนะฮะ
ครับ ไม่รู้ไงผมเคยจัดที่คณะนะหลายเมื่อ10 กว่าปีก่อนอ่ะ
อันนั้นฉายหนังไง
ให้เด็กๆทำหนังผีอาเซียน
อ่
อ่
มาแข่งดูซิว่าแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ย
ผีใครเป็นยังไง
ครับ
ผีแต่ละประเทศเป็นไงและช่วงนั้นบางประเทศยังไม่มีหนังผีนะ
ผีเราน่ากลัวสุดเหรอพี่
ใช่ใช่ผีเราจะซับซ้อนหน่อย
ซับซ้อน
แต่ว่ามันมีบางประเทศยุคนั้นยังไม่มีเพราะรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาไม่ให้เชื่อในสิ่งเหล่านี้เขาไม่ผลิตแต่
อ่าใช่ใช่
ไม่โอเคโอเค
ว่า มันก็จะมี sense นะว่าผีในบางประเทศมันต่างกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมนะ
นะผีไหนน่ารักสุดพี่
ฮะ
ผีไหนน่ารักสุด
โอ้นี่ชงมาขนาดนี้
ผีไทยอยู่แล้ว
อ้าวเฮ
นะค้รับเพราะว่าพวกผีปอบไงผีปอบอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะมียุคหนึ่งไงยุคหนึ่งที่เป็นหนังผีแบบสวยๆมาทำเป็นมาเล่นเป็นผีปอบอะไรเงี้ยดาราหลายคนเนี่ยดังเพราะเล่นหนังผี
ย อืม
ใช่ไหมอ่ะอันนั้นก็ว่ากันไป
ครับ นี่ไปที่งานนี้ก่อนได้ไหมวันนี้คือผมไปงานเมื่อสักประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมาที่คุณชัชชาติไปพูดกับข้าราชการใหม่ของ
ได้ ครับ ครับ
อ่
กรุงเทพมหานครน่ะ
ครับ
า
แล้วก็มีการพูดไว้หลายประเด็นนี่นะฮะไปเขาเรียกว่าไปให้โอวาทนะฮะข้าราชการกทมที่เพิ่งบรรจุใหม่แล้วก็เอาแง่คิดดีๆเรื่องการทำงานนะการสร้างสมดุลระหว่างงานและการใช้ชีวิตเนี่ยมาให้เหล่าข้าราชการนะฮะช่วงหนึ่งเนี่ยอาจารย์ชัชชาติบอกว่าพวกเราทุกคนก็เป็นกำลังสำคัญของกทมนะฮะต้องขอฝากในมือพวกเราแล้วก็มีการหยิบยกเนื้อหาที่น่าสนใจจากหนังสือที่ชื่อว่า
ฮะ ฮะ ครับ
Think Again เนี่ยนะฮะ ใจความสำคัญก็คือว่า ทุกคนต้องปรับวิธีคิดใหม่เสมอนะฮะอย่าปล่อยให้ความมั่นใจ ในความรู้ความสามารถที่ล้นเกินนะฮะทำให้เราหยุดหาความรู้
อืม นะ
นะฮะเห็นบอกว่าอะไรนะมีผู้คนมากมายที่เมื่อมาทำงานมาพักใหญ่คิดว่าเก่งแล้วก็เลยหยุดปรับวิธีคิดนะทำให้คนเหล่านั้นไปค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่เอ๊ะ
อ๋อ อ๋อไออะไรนะ
ตีความไง
growth mindset ใช่ไหม
นะฮะหนังสือนี้ปรากฏว่าขายดีมากนะทั้งเวอร์ชันที่
อ่า
คือ
แปลแล้วแล้วก็เวอร์ชันแบบ
ตอนนี้เป็นอะไรอะ
ภาษาอังกฤษ
อะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ชัชชาติอ่านอ่ะมันจะมีป้ายแปะไว้ว่าชัชชาติอ่าน
ฉันอ่าน
เอาเหรอมีขายอย่างนี้แล้วเหรอ
เรื่องนี้
มีก็มีคนถามผมเหมือนกันว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเขาโตมายังไงแบบเขียนอะไรอ่านอะไรมาบ้างอยากเข้าใจ
นะ นะ อ่า
ครับ
คือคนไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็อยากรู้เรื่องเหล่านี้นะฮะ
นะ นะพร้อมกับระบุนะครับว่าข้าราชการยุคใหม่เนี่ยต้องไม่ตกเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการได้ครับพี่ดีครับได้สบายครับผมเหมาะสมครับท่าน เพราะจะทำให้ไม่ได้คิดอะไรใหม่นะแม้แต่สิ่งที่กำลังพูดอยู่ก็ให้ฟังไปนะอย่าไปเชื่อมากเพราะสุดท้ายนะครับทุกคนก็ต้องฝึกวิธีคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ
นะเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ
แต่ตอนเราเริ่มทำงานปุ๊บเราจะมีความมั่นใจศูนย์เลยเพราะเราไม่มีประสบการณ์ถูกป่ะแต่พอเรามีประสบการณ์นิดนึงเนี่ยความมั่นใจเราจะพุ่งกระฉูดเลย พุ่งกระฉูดเลย แล้วบางทีพุ่งจนกระทั่งเรามั่นใจมากจนกระทั่งเราหยุดที่จะเรียนรู้ต่อ แล้วเราก็จะค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่นี่แหละ คือเรารู้น้อยแต่เรามั่นใจเยอะไง ฉะนั้นผมว่าตรงเนี้ยหลายคนเลยนะโดยเฉพาะอาจจะไม่ใช่คุณหรอกเฉพาะหัวหน้าคุณน่ะแต่ว่าคนที่มีตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยหลายคนค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่เพราะหยุดคิดว่าตัวเองเจ๋งแล้วไง แต่มันต้องเรียนรู้ต่อไปอ่ะ อย่างผมอยู่ตรงนี้เองนะผมก็ยังต้องรับว่าเราก็โง่ในหลายเรื่องนะเราต้องถามเขาแหละเราต้องไปทางขวาให้มากที่สุดถูกป่ะถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมากูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แล้วสุดท้ายมันจะค่อยๆยั่งยืนขึ้นไงฉะนั้นอย่าไปค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่อันนี้นะอย่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้นะ พี่ท้ายเจอไหมอย่างนี้ท่านถามท่านรองปลัด ได้ครับพี่ดีครับนะ ได้สบายครับผมเหมาะสมครับท่านถูกป่ะ อันเนี้ยเจออย่างเงี้ยก็เคลิ้มเลยอ่ะไม่ต้องคิดใหม่อ่ะเพราะเราคิดถูกหมดแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าถ้ามีอะไรไม่เห็นด้วยบอก วันนี้สำคัญนะคือเราต้องมี feedback นะต่อเลยครับ ถูกไหม Echo Chamber คือหลาย ๆ ครั้งที่เราอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย เราไปอยู่ในกลุ่มที่คิดเหมือนกัน Echo Chamber Echo คือเสียงสะท้อนถูกไหมแล้วก็จะเลือกไปอยู่ใน Facebook ที่เห็นตรงกับเรา เราจะอยู่ในรายกลุ่มที่คิดเหมือนกับเราอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนคิดเหมือนกันมันก็จะ confirm ความเชื่อ แล้วเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรขึ้นเพราะเราคิดว่าที่เรารู้เราถูกแล้วมันเหมือนกับเป็นเอาปี๊บมาคลุมหัวไว้ไง พูดไปก็ได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนกลับมาก็ยิ่ง confirm มันคือ echo สะท้อน chamber คือเหมือนห้องอย่างเงี้ย
เนี่ยนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอาจารย์ชัชชาติก็พูดไว้หลายประเด็นด้วยกันที่น่าสนใจเห็นบอกว่าก่อนจะจบมีประเด็นใช่ไหม
ครับ ครับมีเรื่องนี้น่าสนใจมากครับรีบแจ้งนะฮะอาจารย์เพราะนี่มันด่วนนะครับก็คือว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเขาแจ้งนะครับว่ากทมเนี่ยไม่มีนโยบายเปิดตู้รับบริจาคปมไฟไหม้บ่อนไก่
ที่บ่อนไก่ใช่ไหม
อืม
ครับ
นะครับ มันมีสื่อมาถามนะครับว่าประเด็นการตั้งตู้บริจาคหลังเหตุเพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่พัฒนาเนี่ยอาจารย์ชัชชาติบอกว่ากทมไม่มีนโยบายการตั้งตู้รับบริจาคนโยบายการตั้งรับบริจาคในกทมในนามเขตก็ไม่มีไม่สามารถทำได้ต้องไปดูว่ามีคนทำหรือไม่ถ้ามีต้องให้ยุติตั้งรับบริจาคทันทีนะครับ
ครับ
นะฮะ
ถ้ามีกรณีตั้งรับบริจาคแล้วอ้างเป็นเจ้าที่พนักงานเขตต้องให้ทวิดากมลเวชรองผู้ว่ากทมลงไปดู
อ่า
อืม
นะครับดังนั้นอยากให้อาจารย์ทวิดาลงไปดูเนี่ยไปตามเลยนะฮะ
อืม
ย้ำว่าหน้าที่ของกทมคือลงไปช่วยเหลือไม่ได้มีหน้าที่มารับบริจาคเงินจากใคร
ครับ
อ่า
นะครับแต่ทางปฏิบัติต้องลงไปดูอีกทีนะครับทั้งนี้ขณะนี้มีของบริจาคเข้ามาเยอะมาก
นะฮะ
ครับ
ตนเองลงพื้นที่ทุกคืนมองว่าทุกคนมีน้ำใจอย่างเสื้อผ้าที่บริจาคมากองเป็นภูเขาต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน
อืม
ทั้งนี้แนวคิดในอนาคตต้องคิดแบบระยะยาวอาจเป็นธนาคารกลางรับบริจาคเผื่อเหตุฉุกเฉินไม่ต้องรอบริจาคใหม่ทุกครั้งนะครับการเป็นคนบริจาคถล่มทลายเนี่ยนะครับคงไม่ใช่เพราะตัวอาจารย์นะฮะท่านยืนยันอย่างนี้แต่มาบริจาคเพราะประชาชนเห็นปัญหา
ครับ
นะครับตอนนี้คนที่ศูนย์พักพิงลดลงแล้วนะครับเริ่มมีการหาบ้านเช่าที่ใกล้งานให้กับผู้ประสบภัยเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าจะทำยังไง
อืม ครับ
จะลงตรวจเยี่ยมคืนนี้เหลือประมาณ50คนเริ่มไปอยู่ตามบ้านญาติแล้ว
อืม
นะครับ นะฮะอันนี้
นะตรงนี้ก็เป็นปัญหาเป็นเรื่องใหญ่บ้านเราคนไทยใจดีฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ชอบบริจาค
ครับ
ชอบทำบุญในแง่นี้แต่ว่ามันก็เปิดโอกาสให้เกิดเขาเรียกว่าการโกงการอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
คนมาหา
นั้น
เหมือนกัน
ผลประโยชน์นะมิจฉาชีพอะไร
ผมว่าก็
อย่าง
อย่างนี้ใช่ไหม
ปล่อย
ผมเคยอยู่ตอนนั้นอยู่อังกฤษเนี่ยที่เมืองไทยน้ำท่วม
อ่า อ่าครับครับ
สึนามิเหรอ
นะก็มี นักศึกษาไทยเนี่ยพยายามไปเดินเก็บแล้วโดนตำรวจจับไป
อ่า
คือเขาบอกว่าถ้าคุณจะรับบริจาคเนี่ยคุณก็ต้องไปแจ้งจดแจ้งที่ตัวเขตให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ต้องมีการแต่งตั้งทนายเพื่อแล้วก็จะมีการเข้ามาตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาว่าเงินที่คุณเก็บได้กับเงินที่คุณแจ้งสุดท้ายเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าไม่ใช่ว่า
ครับครับ ครับ
ไม่ใครทำ
บริจาคได้ 100
สุ่ม
อะไรก็ได้
เก็บเข้ากระเป๋า50 บริจาค50อะไรอย่างเงี้ย
สี่สุ่มห้า อ่า อ่า
โอ้เด็กไทยบ่นกันเช็ด
ครับ
ใช่ไหมเขาบอกโอ้ที่เมืองไทยมันง่ายกว่าใช่แต่เขาก็บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่อยู่ดีๆจะมาเปิดรับบริจาคจากประชาชน
โอ้โห
อืม
ได้ตลอดเวลาทุกวัน
ก็เมืองไทยมันถึงเกิดปัญหาทุกจุดไงตั้งแต่หมาแมวยันอะไรไปทั่ว
มันเลยมั่วไง
ใช่ใช่ที่เราเคยคุยกัน
ไง
ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้
นะครับ
อืม
ก่อนจะลาขอนิดเดียวนะเรื่องโพลนะฮะ
อืม
สรุป Talking Thailand Poll หน่อยนะฮะเมื่อวานของเมื่อวานก่อนนะฮะถามไปว่าคุณคิดว่าช้าไปไหมที่ตรีนุชเทียนทองและสสพลังประชารัฐนะฮะเพิ่งลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบอัคคีภัยที่บ่อนไก่นะฮะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าช้าไปนะฮะชัชชาติวิ่งไปดูแลหลายรอบแล้วเนี่ยนะฮะ 94% เลย
เอาเถอะ
นะ
เขาพยายามแล้ว
นะฮะ
แต่เมื่อวานผมบอกว่าอย่างน้อยก็ดี
ใช่
มันก็ช่วยกันทำมันก็ต้องทำต้องอยู่ในแสงบ้างใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องเด็กไง
ครับ
เด็กเนี่ยเดี๋ยวยังไงอ่ะจะเรียนหนังสืออะไรยังไงมีที่ทางไหมนะเอา
ใช่ไหม ใช่ไหม
นะฮะ
ไปแจก
อย่างน้อย
ส่วน
ถุงยังชีพอย่างงี้
<laughs> นะส่วนคำถามวันนี้ครับถามว่าคุณคิดอย่างไรกับการที่กรุงเทพมหานครนะฮะประกาศจัดพื้นที่จัดชุมนุม
เอานะ ครับ
นำร่อง7จุดนะฮะก็มีที่จริงมี3 ช้อยส์นะเพราะว่าเห็นด้วยใน2อันนะคือเห็นด้วยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีหรือเห็นด้วยแต่ควรจะเป็นจุดไหนก็ได้นะแล้วก็อันที่3คือไม่เห็นด้วยคือไม่อยากให้มีการชุมนุมเลย
นะฮะแต่ประเด็นคุณต้องเข้าใจไงจุดไหนก็ได้เนี่ยก็ที่อาจารย์พิชชี้ให้เราเห็นแล้วว่ากทมมันไม่ใช่เจ้าของทุกที่
นะก็เข้ามาแสดงความเห็น ฮะ
อืม
ถูกไหม
ฮะ
อืมที่นี่เราก็ทำสนามแบดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> เฮ้ยอยากไปใช้บริการหน่อยอ่ะ
นะ โอ้ยช่วยกันตอบกันเยอะๆนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับว่าเรามี
ครับ
voucher 100 บาทให้นะทุกวัน
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ Wake Up 5 คะแนน Talking 5 คะแนนแล้วก็จะมีโพลพิเศษอีก50 คะแนน
ครับ
ทำรวมๆไปนี่ได้หลายร้อยบาทเลยนะมาแลกของอะไรก็ได้
นะเขาไปตอบในผ่านทางแฟนเพจนะฮะ
ความเห็นของคุณมีค่าแลกหมูแลกน้ำพริกแลกน้ำ
<laughs>
นะ
ปลาร้าได้
ได้นะ
ประมาณนั้น
อ่า
อ่ะต้องไปแล้ววันนี้อาจารย์พิษนะอาจารย์วิโรจน์แล้วก็ผมพงษ์เกษมลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิม 19 น.นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ